ว่าช่างบารมีเพชรหมาหมอ บ้านเลขที่ 999 ติดต่อตาย ผู้สร้างสรรค์เพลงคุณภาพ รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำปลาแท้ตาคนแม่กุ้งที่ช่วยเพิ่มรสชาติเสียงให้กับหมอลำคณะของเรานะครับ ศิลปะหมอลำยังคงอยู่ เพชรหมาหมอยังคงสู้สู้อีสาน แฟนหมอลำทุกคนอย่ารำคาญ สุขสำราญทั่วหน้าหมาหมอเออ แดนเซอร์เสียงกรี๊ดหน่อย
10 นิ้วพนมก่อนขึ้นเหนือ
ทุกคืนวันกา เอาแม่นมันมาซื้อแม่มันหยังบาด
เอาพี่น้องก่อนสิไปนามาหลังหมอลำหมอลำอดเสงี่ยมกินขาดปางจริงอดเสงี่ยมกินลิงปางกระต่ายอดสาฟังเสียงสาวหมอลำผู้กีฬาสร้างฝ่อผู้คนดีเนาะแม่นอหันมาลองซิมสมบักเก้าสี่บานเวอร์ตนต่างตนมากระสมต่างกันมากระเสียบต่างกันเอาฟังล่ำจากขนาดเพชรหมาบอกค่ะ แล้ววันสวนไหนกันได้วันสวน และขั้นบุได้อยากมันให้เจ้าเจ้าเขามาเบื้องหน้าเบื้องตาสาวหมอลองหมอลำคิดอยากลูกอยากข้ามแล้วแต่เจ้าสิขึ้นสาย และขั้นอยากเห็นของแย่แล้วแต่เจ้าสิขึ้นเอา อยากแกล้งว่างแกล้งเอาเช่นเจ้าเจ้าอยู่ทางหลังซ้ำทาง
ได้ผู้เดียว
ไว้
เป็นจังซั่น
โอ้ยน้อง
ผัวกูมาแล้วบัดนี้
โอ้ยดมหอดมือกะหามือ
บ่ดมจะได้ผัวเก่าใหญ่
ลานวันเอ้ย แม่นาคนในคนหัวมนกินเขาแม่ผู้ใดนอเจ้าตั้งคือว่าคนนากะสีมนมนหูดังซอบอผู้ใดนอเจาะปากเจาะหูให้มันมีหูรัดกันสองข้างเหตุกาดังมักอ่างใส่เป็นหูตาไก่ดูผ้าให้เห็นหูคิวละเห็ดให้โกงผมมงออกมามีแขนมีขาผ้าให้เฮายางประกอบต่างๆครบ32หัวกะมองหนังหุ่มกะโหลกหัวล่างคนหัวโอดหัวลานหัวใสดังคนข้อไข่คิ้วดำงามยิง
ห่วย กระเทยอุดรมาก่อนคือไดโนเสาร์ ผู้น้ำหนาวเสีย
โอ้ย ฮอดดิ โอ้ยละน้อ นวลนวล อย่ามาไอ วันนี้พอสาธาหามาลำลอง เสียงกองละจะเรื่องดินวัน เป็นละพอความเลื่อมใสสักท่าไปจ้ะ เรียกเอาแต่ยาหัวไม่ใจ มีความรู้มันคงสันโตสันเอกหมอน้อยน้อยหมอเล็กเล็กเรียนปีสองปีเพื่อปัดว่าบ่อยากได้หมอ
เศร้าเศร้าใหญ่เศร้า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 สะบัด
เพื่อนเลยเอกไป เจ้าหยาง
เอามันเบิดคิ้วเจ้าแล้ว
บ่จังไหนนอนในเบิด
เจ้าล่ำโดนโพด
ล้ำหน่อยๆนึง
มันเหมือนโยกเจ้าแล้ว
พี่คอยบาดเนี่ยเอา เอาเจ้าขึ้นไม่ในไอพี่หมอแคน
มันเมียนอยู่บ่ละเมีย คือเบิดไฟเนี่ย
แม่นาคนในคนหัวมันกินเขา แม่ผู้ใดน้อยเจ้าตั้งคือว่าคนนากะสีมนมนหูดังซอบอผู้ใดน้อยจ้อปากจ้อ อันนี้เจ้าคือบ่เดาคอย
เอาเบิดคิ้วมึงแล้ววันนี้คิ้วใหญ่
พระเจ้าคือละพี่หมอแคน เอาวันนี้พอสาธาหามาลำหลักละเตือเสียงกองละจะเรื่องดิน เป็นละบอกว่าเรื่องใสสัทธาไปจัก หาเรียกเอาแต่ยาหัวไม่ใจ มีความรู้มันก้งสันโตสันเอกหมอน้อยน้อยหมอเล็กเล็กสอง
เอา
เจ้าเฮ็ดอย่าง
มึงมาอยู่ทางพี่
เป็นหยัง
เดี๋ยวกูสิอยู่ทางกูสิอยู่ทางนี้เอง
เป็นหยังอีก โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
เฮ็ดจังสี่บอกมันจังเดา
นั่นละไทยเอาเจ้าขึ้นไม่แน่พี่หมอแคน
มาไอ้มา ยาก
เป็นมาคนในคนหัวมนกินเขา
กระโลก
แม่ผู้ใดน้อยเจ้าตั้งซื้อว่าคนนั่นละสีม่นม่นหู้ดังซอบอผู้ใดนอนจอปากจอ เอาแม่เจ้าคือบ่เดาคอย
หากินบ่หมานป่านกระเทยพี่บุญรักมึง เอาคิ้วใหญ่บาดเนี่ยเอาเอ็ดขึ้นเด้อพี่เด้อฮะจะเอาขึ้นก่อน อาจารย์ขึ้นละพี่มอแก
กูเบิ่งคักๆก่อนนะ
เอาวันนี้พอจัดจ้ามาลำลอง เสียงกองละสะเดืองดินฟ้าเป็นละบอกว่าเลื่อมใสสัตว์ท่าไปจากว่าเอาแผลหัวไม่ใจโตมีความรู้มันป้องสัตว์สัตว์ น้อยน้อยหัวเล็กเล็ก
กูเองกูเอง
เอามาเป็นบ้าที่จะตีตามเกี้ยบัด
กูไม่ได้ตีตามกูสู้
โอ้ไม่หยังบาดนี่
ปะโทเห็นว่าเขาเดามึงก็สิรับเอารับเอาแท้
อ้าวอีนี่ผู้หมานกับหมานนะคะผู้หากินบ่หมานกับบ่หมานนะคะ
มันบ่ยุติธรรม
เอาบ่ยุติธรรมจะถึงเป็นศาลสันบ่
มาเปลี่ยนก่อนล้ำกัน
เอา
คอยสิล้ำก่อนเจ้าซะเอีย
โอ้ยห่ามึง
เราเดาดีดีก่อน
ยากฮอดมองบัดนี้ยากฮอดก่อนล้ำเอาสติกันมันเดามึง
มาเอาเด้อมึง
แม่หยังบาด
อย่ามาไอ้มา
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
ส่งในมาติส่งในเดี๋ยวพี่
จะว่าเหม็นขี้ตะเลือด
เอาไม้ไอ้เจ้าไปไม่ได้ไอ้
เต้ากูจนหัวลุก
ล่ำมาจะไหนก่อนเย็น
นกกระเต็นเลยเอาวันนี้พ่อสัตว์ท่าหลอก
เป้าไอ้
เขามาแค่บ่ล่ะ
เอาวันนี้พอฉันท้าหามาล่ำลอง เสียงกลองละสะเลียงดินเป็นแล้วก็ความเรื่องใสชัดท้าไป มาเรียกเอาตัวย่างหัวไม่ใช่ อ้าว มึงคือบ่เดากู
ว่าเห็นว่ากูตาบอดบอดกูก็ว่าเดาหมาเด้อ
คือว่าจังสัน
อันหมอแค้นไปเอาเงินว่าท่านอันแล้วตาบอดค่ะแล้วยางลงไปเอาก็ได้ดอก เออ คือว่าตาบอด
หามึงเอ้ย
โอ้
โอ้ยคันสิมาคุยปะนั้นเอาเบอร์โทรศัพท์ให้เราโลด
ไม่ อันเบ้ากันเด้ออย่าจีบกันเด้อ
นะ
โอ้บ่ได้แท้เป็นเพิ่นมากกัน
โอ้ ป้าเขาเอาเงินให้เด้าสามเทียสี่เทียพุ่นน่ะ
เออ
ให้กูจ้างมึงกันน่ะ เด้าไปได้
มึงจ้างกูไปไหนมาเนี่ย
จ้างไปร้อยก็เพิ่นละ
ใบร้อยแม่มึงจะไปเศร้าอ่ะ ร้อยกูแค่
ตาบอดมันก็สิหูจัก
กูถือกินเขียวๆอยู่
เอา
ถือกินแดง
กูมี40 บาทแล้วกูจ้างหมดเลย
ๆมาค่าก๋วยเตี๋ยวมึงเหรอเนี่ย
เจ้าสีเด้าใครวะ
เดาอยู่
อันถูตกลงแล้วไปถู
ตกลงแล้ว สีเด้าอีหลีมันวะ
เดาอยู่
ขันเด้าอีหลีเอาลำสิ่งลำยาวเลย
เอาเป็นอย่างคือว่าสั่น
เอาเดินดังเดินตามตามละเอียดไปแล้วเร็ว
มันจังได้เดา
เออ
เอาอาจารย์ยาวคือจะตามใจ
เด้าไปเลยเด้อเดี๋ยวเอาเงินจะเข้ากัน
พี่น้องเอ้ยเสียงแค้นมาสินเสียงพี่ยมาห่างเอกลักษณ์คาลำแพงไว้กับผู้ฟังลำก่อนสิ่งสติอีสานจากเพชรหมาวอกันแล้วกันกับพี่น้องค่ะตอนพี่ตอนน้องข้าวเพิ่มพิบูลรักจังหวัดอุดรธานีมาสิ่งมายาวสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอันล้นสาบของพี่น้องชาวอีสานก็แล้วกันค่ะ
ไม่ต้องฟ้อนเด้าอย่างเดียว
ไม่หยังบาดเนี่ย พอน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 
เศร้าเศร้าเศร้ากันหยุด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 
อันเศร้าเฮ็ดหยังบัดนี้
เย่มันบ่เดาข่อย
อีห่ามึงเอ้ยเอาเงินจ้างเขาปานนั้นเขาก็ยังบ่เดาอยู่เนาะที่มันขี้ไล่เนาะ
เฮ็ดจังได๋มันจังสิเดากัน
เฮ็ดจังไดมันจังสีเดาติ อันมันตาบอดไหวมันสิบ่มาคนตาบอดอยู่ที่นั่ง
ฮะ
มันจังเท่าเทียมกัน
หมายความว่ามันตาบอดข่อยก็ต้องตาบอด
โอ้คนตาบอดต้องมาคนตาบอดแน่นอนเลยไอ้บ้า
จกหน่วยตาข่อยออกตอนนี้
ไว้ ยกด้วยตาเป็นบ้าที่บ่ได้เฮ็ดขี้ไล่ปานนั้นก็เฮ็ดขี้ซวยสั่น
ช่วยจังได
เอานี่มีผ้าปิดตาให้
โอ้ยปิดตาเดา
นั่นแล้วนั่นบาดนี่
สิว่าคือหนังโป๊ญี่ปุ่นนี่บ่เย้
นี่ละมันจังเล่าใจ
เดาอีหลี
เอายาวสุดอาจารย์
มา
เอาอันนี้ฟังลำที่เขาอยู่ต้องยาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ย แต่เป็นกระเทยกระซัวป้อแห้งเรายังฝึกอีกเด้
เดาอีหลีสุดยอด
เอาบาดนี้
แม่มึงเอ้ยเดากูเลยไปยืนเบิดเจอเบิดเจออย่างนี้
เขาไม่ได้เล่ามึง
มาแบบปิดตาไว้ มาขันก็หยิบปิดตาให้เจ้าเดา
เอา
ล่ำเลยเด้อใหญ่ล่ำเลยล่ำไปเลย
แม่
ล่ำเลยกูจะไปเดากันกับบักตาบอดก่อน
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยลูกอีห่าหนีเขี้ยวเอ้ย เห็นค่อยเนี่ยบ่ได้บาทนี่ ส่วนกูตั้งห้านหมอลำอย่างเดียวอันเอ้า คอนว้อยไปใส่ผู้ใดสิเก็บห้าน
จากไปแม่มันตายอยู่ใส่หูเว้ย
โอ้ยเมียนซอยกันสั่นกันบ่มีคอนว้อยเก็บห้านรอเร็ว ซอยแน่นี่อันไรมันออกเด้ออย่าบอกมันมาเหตุงานเด้อคอนว้อยนี่เด้อ เศร้า